เศร้าท้ายปี นางเอกนางแบบชื่อดัง จากไปในวัยเบญจเพสด้วยโรคพุ่มพวง สี่สาวนางเอกดาวรุ่งยุค เก้าสิบ ที่แฟนๆยังรำลึกถึง คือปูวิชุดาสวนสุวรรณ โจ้นิสาวงศ์วัฒน์ เก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่าง และณัฐสิมาคุปตะวาทิน ปูวิชดาสวนสุวรรณนั้นจากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ส่วนโจ้นิสาวงศ์วัฒน์และเก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่าง ได้ลาลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือปีจากไปของหมอก-ณัฐสิมาคุปตะวาทิน ณัฐสิมาคุปตะวาทิน ชื่อเล่นหมอก เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ มีผลงานแฟชั่นตามนิตยสารต่างๆ ด้วยรูปร่างสูงสง่า จึงทำให้เธอมีงานเดินแบบบนแคทวอล์กอีกด้วย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เสียชีวิตในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จากอาการโรค เอส แอล อี